ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวต้นกะสิพาพี่พาน้องมาหาหน่อไม้ครับพี่น้องครับ เนื่องจากช่วงนี้พายุเข้าครับพี่น้อง ไปหาเผิ้งหามิ่มก็บ่ค่อยได้ครับพี่น้องครับ บ่าวต้นก็เลยเปลี่ยนแนวครับพี่น้อง จั่งใดก็ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ว่าสิได้หลายอยู่บ่ครับพี่น้อง อันดับแรกเอากอแรกก่อนครับพี่น้องครับ บ่าวต้นก็บ่ได้เอาพร้ามานำครับพี่น้องครับ บ่าวต้นเอาพร้าไว้อยู่รถครับพี่น้อง สิกลับออกไปเอาก็คือไกลครับพี่น้องครับ บ่าวต้นก็เลยบ่ออกไปเอาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ ยอดหน่อไม้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เป็นยอดที่สามครับพี่น้องครับ ยอดนี่ตั้งแต่เกิดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวต้นบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาครับพี่น้องครับ บ่าวต้นเอาไว้อยู่รถครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้นจะออกไปเอาอุปกรณ์ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องครับ ยอดหน่อไม้ครับพี่น้อง มีอยู่สองยอดครับพี่น้องครับ ยอดนี้ก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ โอ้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  ของไม้ของตอกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวต้นสิไปเบิ่งกอนั่นครับพี่น้อง เป็นกอใหญ่แน่ครับพี่น้องครับ อาจจะได้หน่อใหญ่หลายครับพี่น้อง ก็บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ ก็ถือว่ามีหน่อใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวต้นก็เห็นอยู่ หนึ่ง สอง ด้านนี้มีสองหน่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวต้นเอาหน่อนี้ก่อนครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องครับ เป็นหน่อใหญ่อยู่ครับพี่น้อง หน่อนี้ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ยาวครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งด้านนั้นครับพี่น้องครับ ด้านนี้บ่มีครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งอีกกอหนึ่งครับพี่น้อง กอนี้ก็มีบ่หลายครับพี่น้องครับ มันเหลือคนเอาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มีคนมาเอาไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ ร่องรอยคนมาหักเอาไปก่อนบ่าวต้นครับพี่น้อง กอนี้ก็มีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง แล้วก็นั่นอีกยอดหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นยอดบ่ใหญ่แล้วครับพี่น้องครับ เอาไปตื่มกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้องครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ